ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจตูพารวยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเมื่อนี้เจตูก็จะมาให้แนวทางของป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ คันพี่น้องมักกะจัดคัดเฮาก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะนะซึ่งว่าแนวทาง อันนี้จะเป็นของอาจารย์โกแล้วก็ของเจตูแล้วก็ของป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ สามคนร่วมกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องต้องเบิ่งให้จบเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นมือนี้เป็นมือวันที่สามสิบแล้ว อ่า ฝ่าสิพาหัวปลาเข็งทางใดเฮาก็มาพิจารณานำกัน มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่าผู้ใดสิแม่น อาจารย์ใดสิแม่นสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน มักอาจารย์ใดกะเรียกอาจารย์นั่นเนาะจ้าพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเอาอย่าไปคิดว่าเป็นแนวอื่นเพราะว่าขันเฮาบ่มักเฮาก็เลียนผ่านขันเฮามักเฮาก็จังค่อยจัดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเจตูจะขึ้นเรื่องของอาจารย์โกก่อนเนาะค่ะเนาะขึ้นของอาจารย์โกก่อน อ่าพี่น้องก็เบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อเจตูว่าสิบ่อ่านดอกเพราะว่าให้พี่น้องเบิ่งเอา ตัวเลขแนวทางทุกตัวมันเป็น มันมันแบบว่าคันเจตูอ่านแล้วบัดที่นี่มันสิเป็นจังใดล่ะพี่น้องมันสิ มันสิเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเลขให้เพิ่นน่ะนะเพราะว่าเจตูเป็นคนปากแบบว่ามักอ่านปีนเผาจังซี้แหมบ่รู้ว่าเป็นอีหยัง ปากนี่ใจนี่อันตานี่เห็นอยู่เด้แต่ว่าปากนี่มันไปตัวอื่นแล้วจังซี้แหมพี่น้องคะจ้ะ ซุมเจ้าก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะอ่า สำหรับที่สองก็เป็นของเจตูเด้อพี่น้องเด้อคนของเจตูอันที่สองนี่เป็นของเจตู อ่าเป็นรัฐบาลไทยเป็นแค่แนวทางพี่น้องคันมักเข้าก็จังเอาคันบ่มักเข้าก็เลี่ยนผ่าน เพราะว่าเลขทุกตัวมันก็เป็นแค่แนวทางฝากไว้ให้พิจารณา ตัวเลขแนวทางค่ะ อันที่สามจะเป็นของป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อคันพี่น้องมักเข้าก็จังจัด สังเกตเบิ่งสามอาจารย์เลขตัวใดมันสิต่ำกันเลขตัวใดมันสิชนกันคันถ้าเทียบพี่น้อง พี่น้องคิดว่าพี่น้องคิดว่าตัวนี้ล่ะว่าซั่นเจตูก็มีป๊อปอายก็มีจานโกก็มีว่าซั่น อ่าสารตาสารยายก็มีว่าซั่นห้วยจัดเลยแหล้วพี่น้องอะแต่ว่าก็ เอาพ่อได้อยากได้กินเอาพ่อยอมยอมอย่าไปเอาหลายมันโลภมากหลายมันสิลาภหายเพิ่นว่า โลภมากลาภหายเด้พี่น้องอะ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าอุ้ยบักม่วงก็กำลังออกดอก ว่าสิเว้าสู่ฟังเป็นจังใดเนาะเมื่อคืนนี่เลขเล่าเป็นจังใดเจตูกับฝันคักฝันแหน่เนาะฝันเห็นอาจารย์ต้อมเรามา นั่งอยู่เฮียนว่าซั่นว่าฝันเห็นอาจารย์ต้อมมานั่งอยู่เฮียนก็เว้าไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งตอนออกไปวัดเนาะจ้าตอนขับรถนั่นพี่น้องก็เบิ่งอยู่ ก็บอกว่าส่วนใหญ่คันฝันเห็นอาจารย์ต้อมเลขเลาสิมักอายุออกอายุกับออกไอ้พศแล้วก็ออกวันเกิดของเลาเนาะค่ะเนาะเจตู่ก็เว้าให้ฟังอยู่ว่าเอออาจารย์ต้อมนั่นเลาครบสี่สิบสี่ปีว่าซั่นว่าเว้ากันนะเพราะว่าไปวันเกิดเลาวันเกิดของเลาวันที่ยี่สิบอ่ะเฮาก็ได้ทำบุญร่วมกันอยู่เนาะค่ะเนาะเป็นโรงทานเป็นหยังเฮาก็ได้เฮ็ดร่วมกันอยู่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนก็สิฮู้สิเห็นเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางที่ว่าเจตู่บอกฝันเห็นอาจารย์ต้อมยามใดเลขออกแต่เลขลาวว่าซั่นว่าแม่นความเจตู่อีหลีซีซีเนาะค่ะเนาะมาลาวเต็มเต็มแต่ว่าเจตู่ก็บ่ได้จัดดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่แค่เว้าสู่พี่สู่น้องฟังซื่อๆอืมพี่น้องสู่ผู้สู่คนหรือว่าอยากจะเอาไปรัฐบาลไทยนำเจตู่ก็บ่ได้เว้าได้ว่าเด้อพี่น้องเด้ออ่าสามารถเอาไปรัฐบาลไทยนำได้คันมักเฮาก็จั่งเอาคันบ่มักเฮาก็ผ่านเพราะว่ารัฐบาลไทยก็สามารถออกได้คือกันอาจารย์ต้อมแฮ่งออกฮอดสามโตพุ่นเพิ่นบ่ได้ให้เลขเด้แต่ว่าเฮาหั่นหั้งคิดว่าไปเอาเป็นแนวทางเนาะไปเอาแบบว่าฝันเกี่ยวเพิ่นแหน่ไอ้นั่นแบบว่าจั่งใดล่ะแบบแนวเพิ่นเป็นเป็นผู้ถือศีลเนาะพี่น้องเพิ่นถือศีลแล้วเพิ่นก็สิแบบว่าอีหยังมันก็สิโชคหมานอีหยังก็สิอยู่นำเพิ่นจั่งซี้นะความคิดของไทเฮาเนาะอันใดก็สิเพิงขอเพิงบุญบารมีนำเพิ่นจั่งซี้นะนั่นล่ะก็เลยไปฝันเห็นเพิ่นบัดนี้โอ้ยเว้าให้พี่น้องฟังสี่สี่เด้อพี่น้องเด้อเลขลาวว่าซั่นว่าอยู่ในคลิปไลฟ์สดที่ว่าขี่รถไปวัดทางพระอาจารย์เพิ่นสั่งความมาว่าให้เจตู่เข้าไปหานั่นล่ะก็เว้ากับเจอีเลาอยู่เจข้อยฝันเห็นอาจารย์ต้อมอายุเลาสี่สิบสี่ปีแต่เก่ามักออกเลขลาวดิเจว่าซั่นโอ้ยมาอีหลีพี่น้องเอ้ยสี่สี่เนาะแต่ว่าเฮาก็คือว่าล่ะในเมื่อพระเพิ่นบ่ได้ให้เลขเนาะแต่ว่าเฮาก็เก็บมาฝันเก็บมานั่นคันแม่นเจตู่บ่ไปอั่นนั่นคะนึงไปแนวอื่นนี่ว่าติเจตู่ก็คันแม่นคิดว่าบอกพี่น้องไปแล้วบ่ซื้อดอกว่าซั่นเจตู่ก็สิจัดอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าอันนี้ได้เว้าออกคลิปไปแล้วคิดอยู่เด้คิดว่าสิซื้อสี่สี่กับสองศูนย์ศูนย์สองนี่ล่ะเลขลาวว่าซั่นว่าคิดในใจเนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นี่จะเป็นรัฐบาลไทยพี่น้องมักก็จังเอาเฮาขัดเฮาก็เลียนผ่านเพราะว่าเลขถูกตัวของเฮามันเป็นแค่แนวทางพี่น้องอ่า เลขทุกตัวมันเป็นแค่แนวทาง ฝากไว้ให้พิจารณาพี่น้องรวยๆกันสุผู้สุคน ข้าวน้ำซ้ำปลาก็อุดมสมบูรณ์เนาะทางนี้แล้วเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งเว้าแต่เรื่องตัวเลขหลายมันสิเซ็งเว้าเรื่องอื่นนำแหน่เว้าเรื่องความฝันเฮานำอ่าเจตูก็บ่ได้คิดอีหยังหลายดอกมีตั้งแต่คิดว่าฝันเห็นไอ้เมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นพ่อฝันเห็นเฒ่าพ่ออยู่เฮียนฝันว่าเราตายน้ำว่าซั่นว่าเราตายน้ำนอนหน้าขาวหน้าเหลืองเอิมเติมอยู่เราตายน้ำก็เลยมาคิดอยู่มันสิเป็นเก้าหนึ่งบ่ผู้เฒ่าก็เก้าน้ำก็หนึ่งสันเด้ไปสันเด้พี่น้องในสำหรับความคิดเนาะฝันเห็นพ่อเรานอนตายอยู่ในน้ำแต่ว่าเราบ่ตายแหมเจตู่เลยฟ้าวไปส่วนขึ้นมาเอาคือไปนอนจั่งซั้นส่วนขึ้นมาแบบน้ำก็น้ำสกปรกอีหยังจั่งซี้นะว่าบอกไปเอาขึ้นมาแล้วก็ฟื้นขึ้นมาจั่งซี้ล่ะแต่ว่าผู้เฒ่านี่ก็น้ำเก้าเนาะน้ำก็หนึ่งจั่งซี้ล่ะแต่ว่าเจตู่ก็ยังคะนึงครึ่งเครื่องอยู่นำฝันเห็นอาจารย์ต้อมอยู่เพราะว่าอาจจะมาสี่สี่เก้าก็ได้หรือว่าจังใดก็ได้กับพี่น้องกับพิจารณาเอาสำหรับตัวเลขแนวทางทุกตัวมันก็เป็นเพียงเพียงแนวทางล่ะพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้บ่มีคำสิเว้าหลายพี่น้องรวยๆกันสุผู้สุคนตัวเลขก็ขึ้นให้แล้วแคปหน้าจอเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นเพียงแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เท่านั้นเด้อค่ะเด้อ